ครูสลาประกาศแจ้งข่าวเศร้า หลังสูญเสียคนในครอบครัวกระทันหัน คงไม่มีใครไม่รู้จักครูสลาคุณวุฒิ ศิลปินแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่ง นักประพันธ์เพลง แนวลูกทุ่งอีสานและหมอลำ โปรดิวเซอร์เพลง และนักร้องเพลงลูกทุ่งชาย จากภาคอีสาน ในสังกัดค่ายแกรมมี่โกลด์ อดีตรับราชการครูก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจ เมื่อครูสลาประกาศแจ้งข่าวเศร้าผ่านอินสตาแกรม หลังสูญเสียคุณอาโดยกระทันหัน โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่ามีเหตุให้ต้องกลับไป นาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิด ไปส่งอาสงานน้องชายหลาของพ่อ ผู้เป็นเหมือนพ่อหลอมเลี้ยง ครูสลามากับท้องนา และป่าดงในวัยเด็ก ทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครูสลาด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวด้วยค่ะ